เช้านี้ที่ตลาดบ้านแป้น แย่งกันซื้อผักกาดครับ
เอารุ่นมามันเข้ามันหรอ
มีผักกาด ผักเผ็ด มีกบ มีปลา
เนี่ย ลงไหลกะ
อ้าว 65 ทอน 35
ขายอย่างเมามันครับ
บ่าถั่ว เดี๋ยวจะหอมเข้ากันบ่เดี๋ยว
เร่เข้ามาครับ เร่เข้ามา จะหมดแล้วนะครับ
ผักกาดหมด หมัดห้า โอ้ เดี๋ยวก่อนเด้อ 35 บ่าถั่ว 10 บาท อ๋อ ขายแต่ที่ 35
ขายห้าผักกาดตัว
บุญ
ผักดองกับมี
แม่มาโทรมากี่บาทละ
อ้าว ได้สักเสียนะ
มันตัวน้อยอะ
เอาขายนี่
พูดมันจังเดียด มันตัวนี้
ป๋า ปลาเขือ กบ กับผักเผ็ด ผักกบเอากะ ผักเผ็ด
อย่างนี้พายุก็เนาะ ปลาก็
กบมี ป๋ามีครับ
ป๋ามี กบมี ปูสักปะ
จะขาย มีป๋า มีกบ ผักเผ็ด บ่าถั่ว ผักกาด
ผักกาดหมด ปู ปูมีเด้อ
เขาเอาหมูหมดแล้วผักกาด
อยู่หน้าตลาด เข้าในตลาดไม่ถึงแล้วครับ จะหมดแล้ว
เขาไม่ถูกตัวใหญ่ไม่ต้องปลา
ปลาจะเลาะขึ้นมาน่ะ นั่นกบเอา กบเอา
กบเอากา เดี๋ยวพอ
กบแม่ กบเอาแม่
ใครมีรกแมวก็ขายม่วนอย่างนี้ครับ ดึงดูดคนมาซื้อ ขายม่วนขายหมาน ดูกัน
มันบ่เหม็น
เหลือสามอัน
เหม็นสายยาครับ
เนี่ย มันกำลังเห็นเนี่ย ไปต้องเข้ากาสักกำหน่อย
เหม็นสายยาก็เขาอ่ะ
เออ มากะขายนี่หมดน่ะ
นี่คนก่อนอีกอะ
อ๋อ